เฮล l ลสวัสดีค่ะวันนี้หนิงนะคะหนิงจะทำตัวนี้ค่ะจะทำอะไรต้มจืดเอ้ยหนิงเอ้ยหนิงเฮล lo อมนายเนี่ยเอ็มเนาแกนเนาแกนได้ก็สึงนองรอยเนี่ยหำสึงนองรูเนี่ๆขวางเกือ một tiếng mấy rồi cái này mình bỏ tiêu nè bỏ tỏi với muối hộp em mà chi chút xíu nước mắm chút xíu thôi nha ừ. em mà chi là cái này sẽ bỏ vô đây luôn đây เบินก็จะละหำหำตื่อตื่ตี่ยสวัสดีค่ะวันตัวเนี้ยค่ะมันจะมีมันฝรั่งนะคะหัวใช้เท้าแครอทค่ะตัวนี้เป็นฟักหม่อนเขียวนะคะมีน้ำเต้าด้วยค่ะอืมแค่นล่ละก็กะขวายไใต้กะรอดอกไก่ัง ắ n g ôi pí ôi bầu rồi bây giờ mình hâm rửa nhỏ nhỏ thôi để nấu từ từ bây giờ tăng cho nước sôi chút xíu xong rồi khoảng cỡ 5 phút là mình bớt rửa lại nhỏ nhỏ thôi nha ตอนนี้หนิงก็จะเล่งไฟนะคะเนี่ยค่ะมีซี่โครงหมูหนิงต้มไว้ไฟอ่อนๆนะคะหนิงชอบทำกับข้าวทานที่บ้านเนาะ,ะนี่ไฟอ่อนๆเรือเนืหยอๆทอยก็สึงนองเนี่ยเยอะลักว่าเสียมก็เสียมหมักหมวยเซดร้ายเที่นหนาวเดี๋ยวมาดูกันนะคะลาม่ออังอังโม้หอย พอเยนียวแล้วไงวน้อยละทำกับข้าวกินทุกวันนะคะหนึ่งนะคะก็ประหยัดนาอก็ต้องช่วยๆแบบว่าประหยัดนิดนึงเศร,รษฐกิจตอนนี้นะคะนี่ขอให้ยิ้มเข้าไว้ค่ะยิ้มยิ้มสวยๆนะคะอยเดี๋ยวก็จะได้ทานของอร่อยแต่ว่าของที่เราทำเนี่ยคะ่ะ มันจะเป็นแบบว่าอาหารที่แบบว่าธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเราใส่ใจใช่ไหมคะหนิงใส่ใจเนาะก็คือจะอร่อยค่ะอย่าเหมือนเน่าต่ออังนะกรไทยนะ่าเลินแยงล้ําต่ออังเนาะเนาะคงก็คือยนแหละละละ,ละมาตเ่งไปให้หนาวที่เหมือน,นะ,อะก็เกี่ยวกับยี่เหมือนทำเหมือนทำ b ằ ย g ว้ายกั้ต้ m l ò ของมันนะมอนทำมาแล้วจนะเป็นงง và wow, là chứ bạn dây sạch sẽ rẻ tiền an toàn mình có sẽ là thợ buổi bây giờ sẽ là tiết kiệm tiết kiệm nha bây giờ các canh của em nó là soi rồi nha soi hộp, hộp hộp rồi hồi nãy soi rồi thì bây giờ mình bắt tàu á mình sẽ hầm hầm cái canh của mình nha rửa nhỏ nhỏ thôi ตอนนี้นะคะน้ำซุปหนึ่งนะคะเราก็คือก็คือมันจะร้อนขึ้นมาแล้วค่ะน,นี่ร้อนขึ้นมาแล้วใช่ไหมเราก็จะปิดไฟค่ะไม่ใช่ปิดไฟเบาไฟไฟแบบว่าอ่อนๆแค่นั้นเองนะคะเราก็จะต้มไปเรื่อยๆค่ะปึห ỏ, ะหห้หรือหยอๆละลายเหมือนกจะห้มหรือหยอๆตือๆ Để rác qua xem nha Mặt mũi sẽ ra như thế nào Đây Ê, Có canh lọng sống Canh hầm bò lăng Ôi đừng nói quá Thì thích ăn mấy rau củ cải gì là mình bỏ vô cho nha mình Bỏ vô trong đây luôn Vậy mà Em còn cải này nữa nha Để lát cải này cuối cùng á Chuẩn bị xong á Mình lấy cải này bỏ vô Cái này cải ngọt หนิงมีผักนี่ด้วยนะคะผักกัดหวานนะคะใกล้ๆสเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วะค่ะเราก็ใส่ผักกัดนี้เข้าไปนะคะตอนนี้แช่ไว้ก่อนนะฮัลโหลตอนนี้นะคะหนิงก็ใส่ผักเข้าไปเลยใส่ผักกัดแล้วเนาะใส่เข้าไปเลยะคะ่ะนี่ผักกัดหนิงนะคะ แช่น้ำไว้แบบนี้นะจะได้แบบว่าสะอาดสะอาดนะคะเยอะปอดราวซับซ่อนรอยที่มันปอดราวทอยใส่ผักกัดหวานเข้าไปนะคะ tao có liên liên phai nịt đừng giờ mình mở rửa nha mở rửa đơn chút xíu น่าทานมากอะ่ะน่ากินจริงๆอะ่ะทำกินเองนะฮะอร่อยเนาะอือม,มีซี่โครงหมูด้วยนะคะมีมันฝรั่งด้วยะคะ่ะโอเคเนี่ยบายบยเนี่ยขอให้ทุกๆท่านนะคะ ทานข้าวด้วยมีความสุขกินข้าวกับครอบครัวมีความสุขนะคะอย่าสินจาวงอยหมอยเงยเอ้ยอังงย้งกวง้งกับ的家ิงง miệng งงอ m i ệ n งเนี่ยกะระดรสตัวอ่ะไดบ้บาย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 ,บาย,บายอร่อยมากค่ะบายบายนะ